ต้องบอกเป็นความคาดหวังของเจ้าของบ้านนะครับว่าหลังจากที่ทาสีไปแล้วเนี่ยมันใหม่ไงบ้านเราใหม่เนี่ยห้องมันใหม่บ้านมันใหม่ เราอยากจะรู้ไหมครับว่าสีแต่ละอย่างเนี่ยมันอยู่ได้กี่ปีอ่าต้องบอกงี้นะครับว่าถ้าเกิดคุณเลือกเกรดสีที่แบบเป็นอะคริลิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น premium grade นะคือส่วนใหญ่เนี่ยนะสิบถึงห้า สิบถึงสิบห้า ปี อันนี้คือไม่ได้เป็นสีที่แบบเคลมแบบว่าจะต้องอยู่ในห้องแลบนู่นนี่นั่นนะเอาใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่า สิบถึงสิบห้า ปีก็เต็มที่แล้วนะฮะอันนี้ในแง่ของการใช้งานจริงนะครับ อันที่สองเลยก็คือสีอะคริลิกเกรดกลางๆลงมาปุ๊บมันจะเหลือประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีก็หายไปครึ่งหนึ่งอะว่าง่ายๆคือถ้าเกิดว่า ลงทุนตั้งแต่แรกนะมันก็จะใหม่ได้นานนะฮะลงทุนทีเดียวอยู่ได้นานนะถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ได้ซีเรียสมากคือประมาณว่าตกแต่งห้างร้านที่แบบจะต้อง renovate ห้าปีเจ็ดปีแล้วทำใหม่ก็ใช้เกรดลงรองลงมาได้นะฮะแต่ถ้าเป็นพวกเกรดทั่วๆไปนะฮะนะส่วนมากเลยที่แบบใช้งานแบบเกรดธรรมดาไม่ได้เกรดพรีเมียมนะผมว่า สามถึงห้า ปีก็หรูแล้วแหละนะผมเคยเลือกใช้ของบางอย่างที่แบบเน้นราคาถูกพอแบบราคาถูกเอาไปใช้นะโอ้โหสามปีนั้นเนี่ยไม่จริงๆไม่ถึงสามด้วยแดดเมืองไทยแรงมากนะโอ้โหบางทีเนี่ยนะเจอเจอผนังปูนที่แบบมีแตกลายงาไปกันใหญ่เลยโอ้โหน่าเกลียดมากนะก็ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดความคาดหวังนะถ้าเกิดอยู่ได้ ห้าถึงเจ็ด ปีในเกรดกลางๆนะผมว่าก็โอเคแต่สำหรับผมนะคุณทำบ้านครั้งหนึ่งอ่ะถ้าพูดถึงทำบ้านนะมันไม่ใช่ห้างร้านที่ต้อง renovate บ่อยๆผมคิดว่าใช้แบบพรีเมียมไปเลยครับยาวไปเลยนะสิบห้าปีค่อย จ้างทางสีทาสีมาทาใหม่ <laughs> happy กว่านะฮะเชื่อผมครับ